ผู้หันออกอย่างไร ขนาดวันนี้มันมีคลิปของตุ๊กตาเด็กผู้หญิงไปโรงเรียน แล้วมันลงว่าวันจันทร์มาโรงเรียนนะจ๊ะ ทุกวันนี้ปัดหนีจากหน้าจออย่างเดียว ใช่ มันหากินกับเรื่อง ให้เขาปั่นมันบ่เขาก็หยุดปั่นจ้ะ เราก็หยุด ก็คิดดูถ้าเราหยุดแต่มันจะมีกระแสอะไร มันสิมีกระแสอีหยัง มันสิเอาอีหยังมาเว้าได้เอา มันสิเอาอีหยังมาเว้าได้เท่านั้นแหละ มันจะเอาอะไรมาพูดจะรอดูเนี่ย คนเข้ากลุ่มเยอะกว่ารอบไปออส ไหมเลดี้โอ้โหจ๋าบ่ได้ตาม บ่ได้ตามเลย โอ้ยหลังบ้านก็แตกแตนเนาะ ถ้าผอ.ไม่ให้ค่าคอยดูมัน สิตกแค่ไหน เนาะลองเบิ่งไหมลองเบิ่ง บ่ต้องไป ลองบ่ปั่นเบิ่ง มันสิจังได ลองบ่ปั่นเบิ่ง มันสิเอากระแสอีหยังมาปั่น แล้วบอกว่าอุ้ยเล่นเรื่องเขาเนี่ยได้เงิน ขัดบ่มีเรื่องเขานี่สิมีเงินกินเขาบ่โอ้ย ขันบ่เล่นเรื่องมันสิมีอันมีกินคือมือนี่บ่ว้าย ประทานโทษ เรื่องอีนี่เพิ่งเกิดขึ้น ประมาณ1 ปีครึ่ง ชีวิตฉันก่อนหนานี่ฉันก็อยู่รอดมาได้จ้า ชีวิตหนานี่อยู่มาได้สิมาว่าอุ้ยตั้งแต่อีนี่มาแล้วแบบสร้างเงินเป็นกอบเป็นกำเงินเป็นกอบเป็นกำอีหยัง เฮ้ย คุยกันแบบนี้ก็สนุกดีค่ะคุยกันสัพเพเฮระไปสิละแม่ พูดถึงแต่ตาจ้อยกับลูกเวลามาเจอกันกับ ตอกอและคนรอบข้างดีตาจ้อยดีกว่าเมียงกับเบี้ยวมาเกาะแสงพอถ้าไม่มีแสงให้มันดับ 100% อีหลีคนมาเกาะแสงฉันนี่ซุ่มมั่นบุดี ซุ่มพวกมันนะคะ ค่อยเบิ่งกันเท่าเราไม่ไปตีข่าวมันอ่ะมันจะ ถึงขนาดไหน แบตเตอรี่หมดชาร์จค่ะ ถ้าผอ.ไม่ปั่นแสงดับแน่นอนดับอะไรก็ดับ งาน ถ้ามันไม่มีกระแสงานก็ไม่มี นี่แหละหนูไม่ชอบนางเพราะนางมั่นเกินอู้ผู้ใดจะเป็นมา มันคักมันแน่ มันคักมันแน่ มัน ติดตามฟังคุณเลดี้ตลอดนะทุกคนพูดถูกค่ะไม่ต้องไปให้ค่าพวกมันค่ะ ให้ค่าน้อยลงนะคะโอ๊ะเหมือนงานวันแรกเหรอผอ.เสริมโต๊ะพะนะร้านหมูกระทะข้างบ้านเด้อ <laughs> เขาก็จะได้เสริมอีนี้นั่นล่ะ อาจจะได้เสริมอยู่ ก็ให้กำลังใจผู้จัดเข้าไปนะคะ เพราะว่าเล่ากะจิตเอา ไอ้ผู้ใหญ่บ้านไปปีหน้ากะ ให้กำลังใจเราไปเนาะผอ.แสงเยอะช่วยดับนางมั่นเบี้ยวด้วยขอร้อง เอ้าบอกหอดมั่นนี่ก็ดับแล้วจ้ะ แบบนี้ดีกว่ามีคนมาเล่านิทานใช่ โอ้สมัยแต่ก่อนก็คนมาถาฟังนิทานกันหลายหลายเด้อ เยสายเยสายเยสายมาถาฟังนิทานเฮ้ยเป็นไงเลย พอกับซ่อมเบิงเนี่ยซ่อมเบิงว่า สุดท้ายมันก็เป็นเหมือนอย่างที่เราคิดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นใครนะคะใครที่อยู่ใน กลุ่มช่องกลุ่มแชทอะไรนะคะก็ออก ไม่ต้องไปกลุ่มแชทใดดอกค่ะไม่ต้องไปดอกเพราะมีแต่ข่าว เต้ามาทั้งนั้น มีแต่ข่าวเต้ามาทั้งนั้น นะ ผู้ใดเอาผอ.ไปแอบอ้างไม่ใช่เรื่องจริงนะคะบอกไว้ก่อน ไปกดหัวเราะสตอรี่ตาจ้อยอยากหัวคักไปเบิงเด้อเป็นตาฮักเฮ็ดหยังก็เป็นตาฮัก <laughs> บ่าวอุดรสวีเดนสวัสดีจ้าโอ้ยบ่าวอุดรไอ้อุบล <laughs> ไปอุดรแล้วโอ้ยอยู่แต่อุดรพออยู่แต่อุดร จังหวะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเบิ้งตอนนี้แล้วเดี๋ยวพ่อสิเอาแบบ ผลงานผู้ใหญ่บ้านมาลงตื่มตื่มตื่มเบิ้งนะ เสียวผลงานมาลงมาลงมาลงเบิ้งนะ ให้ลงให้มันแบบมึงมีอะไรมาสู้มึงมีอะไรมาสู้มึงเอามาซี่ ว่าลงผลงานแตกตื่มตื่ม ให้มันอีจานตุยมัน มือนี่แห่งนั่นว่า ได้เซ็นสัญญาไม่งานหนึ่งบ่ เฮ้ย อ๋อคือคนจริงไม่ใช่ AI แต่เป็น XL จ้า <laughs> คือนั่งว่าจะรับคนงานไปทำงาน เห็นงานอย่าง เห็นงานอย่าง ดีจ้าอย่างนั้นแหละจะได้กดไลค์ เจ้าอยู่ไดเนาะครับผม อยู่ใส่วัดตี อยู่เสมอเก่นจ้า อยู่เสมอเก่น อยู่เสมอเก้น นะคะ ลงให้ทันเด้องานเพิ่นแหงหลายเว้ย เมื่อวานแล้วมือหนึ่ง แต่ต้องลงแบบลงเยอะๆอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเอาตาจ้อยแบบ ลงงานแบบตึมตึมตึมเตะตึมตึมเบิ้ง ดูสิ ไม่ปั่นกระแสมันมาปั่นกระแสตาจ้อยแทนเนี่ยเบิ้ง มึงเสียวอย่างมึงเสียวอย่างมา วงนางมีงานบ่ มีงานบ่เดือนนี้สิมีงานอย่างบ่มีจ้า ผอทำไมไม่เปิดสร้างรายได้คะพี่มากแล้วบ่ให้ผ่านจ้า <laughs> พี่มากแล้วบ่ให้ผ่านก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิผ่านนี่ล่ะแม่ เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังมันก็จริงจังอยู่แหละแต่ว่า ตามาร์กยังไม่ให้ผ่านค่ะ ถ้าผ่านมือใดก็สิบอกเมีย สิแจกบัตร อีพี่ละ100 ใบ100 ใบพุ่นนะ ผมอยู่เอสเตอร์ซุนทางเหนือครับผมเอ้ยพอออกคุณอยู่ทางติดนอร์เวย์ทางใต้คุณ เพื่อ อยู่เทิงยัดตะบ่อยจักหน่อยจ้ะ ตกปิดวงแนวไหนงานรัว เขาจะว่าปิดวงแนวไหนงานคือรั่วแท้ ป๊าด คือว่าอันผู้ใหญ่บ้านสั่งต่อมอดจับเล่าเว้ยกระละให้มันมโนไปให้มโนไป มโนค่ะมโนไปค่ะ แม่นบ่มักกะบ่ต้องไปก้าวถึงเอาแต่ทิมตัดจ่อยมาลุ่มมวนดีผอ.ต้องรอเดือนตุลารับรองโตเกียวปังแน่นอนโว้ยปังปุริเยเบิงคิวงานเขาสั่นตื่มตื่มแตกตื่มตื่มเว้ย ขนาดคิวงานเดือนนี้โอ้ยแบบ สองงานนี่หลายวันอยู่นะ ที่หามือหรือว่าคิวงานสองงานนะ หลายเพจเป็นอย่างนั้นหลายเพจไม่ สร้างรายได้ แม่นกับหลายเพจก็คือแบบติดโน่นนี่นั่น แต่ของผอ.นั่นมันยังไม่ผ่าน คือผ่านแต่ดาวนี่ใช่ไหม บอกตาจ้อยบอกตมไทยแหน่กันนางเข้าประเทศ มาเรื่อยๆเลยงานของตกเมียนจ้าผอ.ต้องเข้าไปดูคลิป เชิงลึกว่าติดเหลืองแก้ไขหรือคลิปที่ toxic ออกค่ะไม่เพจนะมันเขียวแล้ว เพจเขียวแต่ว่า มันยังบ่ผ่านเท่ากับเทศไปเรื่อยๆเพจมันเขียวค่ะ เพจเขียว แต่ก่อนว่าติดเหลืองอยู่บัดนี้มันเขาปลดออกแล้วเขาปลดออกแล้วจ้ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวผ่านมือได้ก็ผ่านมือนั่นแหละแม่ ผ่านมือได้ก็ผ่านมือนั่นแหละ ตาจ้อยมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่เด้อสั่งการได้ถึงดาวอังคารเว้ยว่าเด้อทางช้างเผือกคุณนะผอ.ฉันเผื่อหลับฟังผอ.เพลินผอ.นมจะออกแล้ว ให้มันออกมันนอกบ้านแม่ ให้มันออกมานอกบ้านให้มันออกมาเบิงแบบสถานการณ์บ้านเมือง <laughs> มันหนักไหมแม่มันหนักไหม เดี๋ยว ต้องเอาไม้ไว้ข้างบนเนาะแม่เนาะ เอาไม้ไว้ข้างบน เนาะ รอเปิดวงตาจ้อยต้องมีหลายอย่างเซอร์ไพรส์แน่ๆ รถเมย์ก็ซื้อแล้ว และอีกหลายๆอย่าง เอาไปซื้อรถเมย์แต่ย่ำไหน อันตาจ้อยแล้วไปซื้อรถเมย์แต่ย่ำไหนแม่ อุ้ยพอตกข่าวแท้ ผู้ใหญ่บ้านเราไปซื้อรถเมย์สิ ซื้อแต่มือใด ซื้อแต่มือใดแม่ Vad har du köpt?
Blomkål, broccoli, marinad.
Jaha. Finns ju marinad.
Nästan slut.
Men det finns ju nere vitlök. Marinad. Ah, bussen.
Ha?
Bussen.
Bussen?
Ja.
Ja, bussen.
เอา ก็อีแม่เราเขียนรถเมล์ อีแม่เราเขียนรถเมล์ เออก็อ่านรถเมล์ตัวเนาะ พองานแรก150งานสองเกือบ100รวมๆคนสองงาน300จ้า ซื้อนานและที่ถ่ายลงหลายเดือนก่อน รอบนี้รอตกแต่งจ้า เอาบอกว่าซื้อรถเมล์ซะนะ เลยว่าอันพี่บ้านเราไปซื้อรถเมล์ก่อนได้แต่เห็นแต่ซื้อรถบัสได้ล่ะ
Det kan vara jag stora tuttar.
ฮะ
Stora tuttar.
ยาแมน เอาก็บอกว่าซื้อรถเมล์ก็ซื้อรถเมล์จ้า อุ้ย เอากันเนาะ บอกว่ารถเมล์กับรถเมล์กันเนาะ จึงมาโอ้ไปซื้อสายใดเนาะนี่ คุยบ้านแล้วไปซื้อรถเมล์สายใดแม่ ว่าไปซื้อสายใด ที่แม่บอกแม่ดู สายใด ขอนแก่นอุดรบ่หรือรถเมล์สายใดเราซื้อแม่ วันนี้ไม่แจ้งเตือนมาไม่ทันเว้ย3 ชั่วโมงละแม่เอ้ย รถบัสกำลังตกแต่งจ้า สายฟาดไม่ยั้ง <laughs> พอถามแน่รถไม่เล่า ซื้อเองแม่นบ่พอ รถผัว รถผัวก็ซื้อตัว เพราะว่าอังกฤษออกจาก EU จ้าออกจาก EU โดนแล้ว 2 ปีแล้วบ่2 ปี 3 ปีบ่ ไม่ใช่สิก่อนหน้านั้น ไม่ใช่มัน5 ปีแล้วไหม5 ปีแล้วไหมอ่ะ เต่าอยู่ใสครับ เต่าอยู่ใสครับเต่าอยู่นี่จ้าเต่าอยู่นี่ เต่าอยู่นี่จ้า อยู่ใต้ข้างเต่าอยู่ใต้ข้าง เออ เต่าอยู่ใต้ข้างจ้าอยู่นี่ สองเต่าเด้อสองเต่าเด้อ พอมีสองเต่า โอ้ย แต่ละคนเนาะ โอ้ย ผอ.ปรึกษาคนที่ได้รายได้ดูหรือยังเผื่อเราตั้งค่าอะไรผิด ถึงยังไม่ได้รายได้ พี่มาร์คเขายังไม่ให้ผ่านจ้ามันบ่เกี่ยวกันพี่มาร์คเขายังบ่เปิดให้เขาสั่งรายได้นะคะเขายังไม่เปิดค่ะ มันล็อกมันใส่กุญแจล็อกอยู่จ้า <laughs> ตาจ้อยเศรษฐีหมื่นล้านยังให้ความสำคัญบ่ธรรมดาเด้อข่อยว่า เว้ยบ่ว่าแล้วเนาะ เจ้าก็รับมุกดีดีพอ เอา อันสี่ตัว บ่มีนิทานเท่ากับมุกเฮานี่ล่ะ อันไหนพ่อเรียนได้ก็เรียนจ้าแม่เนาะอันไหนพ่อเรียนได้ก็เรียนตัว เนียมหลายคำเว้ากลายเป็นเป้าเลยข่อยอยากหัว พอก็ตลกดีนะ ผมจะอยู่ใกล้ๆจะรู้ว่าเป็นคนตลกนะ เออแต่อย่าให้ด่าด่าก็ด่าสุดอะ ด่าก็ด่าสุดตลกก็ตลก เป็นได้ทุกอย่างนะคะ เจ้ายุใส <laughs> อยู่ช่วยเด่น <coughs> ติดตามทุกคลิปค่ะขอบคุณค่ะพอเป็นคนเปิดเผย <laughs> เอาพอเป็นคนเปิดเผยจ้าพอเป็นคนตรงๆนะคะ <laughs> พอเดี๋ยวท่านขุนมานะ นั่งมาเดี๋ยว นั่งสีย่างนะมึงวันนี้นั่งสีย่างจ้ะ วันนี้นั่งสีย่างท่านเนี่ย พอเป็นคนเปิดเผยนะคะ ติดตามแล้วนะครับขอบคุณค่ะ ตัว อุ้ยกับมาถามเอาเนาะ เต่าอยู่ใสครับมาสั่นว่า เต้าอยู่ใส่ครับกระบอกถือแล้วเด็กกระบอกถือแล้วเอ้ย นั่นมาล่ะ เปิดเผยนี่แก้ผ้าด้วยไหมว่าไม่แก้แม่ไม่แก้ สวัสดีมานานแล้วเหรอคะโอ้ย3 ชั่วโมงแล้วแม่เอ้ย อังกฤษออกจาก EU เมื่อ 31 มกราคม 20ก็5 ปีเนาะ5 ปีคือพอมาละ5 ปี ผมพิมพ์ผิดครับแม่พิมพ์ผิดอีบอนั่นพิมพ์ผิดอีบอ พิมพ์ผิดอีบอนั่นวะนั่น โอ้ย นั่นพอได้หัวพอได้หัวโอ้ย